สวัสดีจ้าพี่น้องสุขุทุกคนนะจ้าบ้านข่อยเว้ยจะเครื่องชั่วโมงเลยพี่น้องฝนพันหยุดอยู่ จะครึ่งชั่วโมงแล้วจ้าฝนยังไม่หยุดเลยตกหนักมากๆฝนมาแรงๆมากๆเลยบ้านนี้ นะเป็นหน่อยไปสายมันจะครึ่งชั่วโมงเลยจ้าพี่น้องตอนนี้ น้ำท่วมแล้ว ขนส่งขนสาดเต็มเลยอ่ะนี่คุณ ท่วมแน่นอนบ้านข่อยบ้านท่วมแน่นอน เครื่องชั่วโมงขนาดนี้ ไหลยางแห้งเลยหลังคาลิ้น ไหลยางแห้งขนาด โอ้ยหดต้นต้นไม้ย่างดีเลยเมื่อเช้านี่ คน เอาคักๆบาดเอาคักๆจะเครื่องชั่วโมงพันหยุดบาทนี่ ท่วมแน่นอนดีนะท่อระบายต้นนั้นมันใหญ่ของพี่น้อง พี่น้องท่อหันมันใหญ่นี่นี่มันเลยระบายเร็ว ไม่กระสันท่วมแน่นอนเลย ปล่อยพี่น้อง เสื้อผ้าก็ซักผ้าห่มแมว ผ้าห่มแมวก็เปียกโอ้ยเนาะ ขนสาดมาเหมือนเลย ข่อยก็ว่าแต่ใจเย็น ว่าแต่ใจเย็นอยู่คุณ มึง อ่างบ่บัดนี้ น้ำระบายบ่ทัน งานเขาบ่ค่อยบัดนี้ต้นไม้ข่อยแช่น้ำหมด ข่อยก็ว่ายานแต่ว่าน้ำเดฝนสิบ่ตก รดน้ำต้นไม้เมื่อเช้านี่เป็นจังไดบานมาจะครึ่งชั่วโมงพันหยุดอยู่ โอ้แต่คักคักคักพี่น้อง บ่ายสามหยุดบ่เนาะไปหาเพียงหน่อยสิบ่เปียกเพิ่นเขาบอกพี่น้องเอ้ย อีกชั่วโมงกว่าถ้าบ่หยุดนี่ ถ้าไปปล่อยนี่เด็กน้อยเปียกคักแน่นอนเลยเลิกบ่ายสามครึ่ง เบิ่ง มันไหลบ่ทัน ท่วมบ่พี่น้องท่วมมิด มองต้นมงต้นไม้ข่อยบัดนี้ เอ้ย อ่าฮ่าฮ่าฮ่า สดชื่นบ่ต้นไม้สดชื่นบ่ ไป อืม แต่มวนได้บาทนี่ พารวย เห็นน้ำเหรอลูกฮะ เห็นน้ำเหรอ ฮะ เบิ่งน้ำบ่ลูก ฮะ เบิ่งน้ำไหลบ่ปุ้ยอีหลาเบิ่งน้ำไหลบ่พารวย เบิ่งพี่น้อง ไหลบ่ทันได้บาทนี่ถ้าจะอีกหน่อยนี่โพดท่วมคัก อะไร อะไร อะไรหรือ ฮะ มีอะไรหรือ ไปพี่น้องวันนี้คลิปแค่นี้เลยพี่น้อง คุณ คอยหาอยู่ เอาขนไก่พองมาเล่นบ่หืม โอ้ยป้าป้าแม่พักเข้าบ้านป้า นั่นอยู่เดี๋ยวแล้วไก่ตกใจแหละไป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 เข้าบ้านเข้าบ้าน